สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะขอพาไปเที่ยวกันที่เมือง Osaka ประเทศญี่ปุ่นครับ มาครับไปเที่ยวด้วยกัน วันนี้บุ๊กหยิบสามแลนด์มาร์คเด็ดๆมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ ที่แรกชิงช้าสวรรค์ขนาดยักษ์ริมทะเล และมาดูฉลามวาฬตัวยักษ์ที่ Kaiyukan Aquarium มาปิดท้ายแบบสนุกสุดเหวี่ยงที่ Universal Studio Japan ในธีม Halloween เตรียมแพ็คกระเป๋าและตามไปเที่ยวกันครับ
สวัสดีทุกคนเราจะมาเที่ยวกันสองแลนด์มาร์คสำคัญวันนี้นะคือ
วิธีการเดินทางมาง่ายสุดๆครับ นั่ง metro มาลงที่สถานี Osaka โกะครับ ออกจาก metro มาทุกคนจะเห็นชิงช้าสวรรค์ตั้งใหญ่ตระการตาเลยครับ
ข้ามถนนนะทุกคน มาที่นี่ ชิงช้าสวรรค์ contest
มาเริ่มกันที่ Giant Ferris Wheel ครับ ชิงช้าสวรรค์ที่นี่มี สอง ประเภทด้วยกัน มีแบบทึบกับแบบกระจกครับ ถ้าเกิดใครอยากจะถ่ายรูปสวยๆนะครับ บุ๊กขอแนะนำแบบกระจกครับ อาจจะรอนานหน่อยแต่ถ่ายรูปสวยมากๆ รวมทั้งพื้นของกระเช้าเนี่ยยังเป็นกระจกอีกด้วยครับ และถ้าเกิดใครมีบัตร Osaka Amazing Pass นะครับ สามารถขึ้นกระเช้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ ลงจากกระเช้ามามุ่งตรงไปที่ Kaiyukan Aquarium ครับ
บัตรใบละ สองพันเจ็ดร้อย เยนทุกคน เข้ามาข้างในอควาเรียมมาทุกคน ไปดูปลากัน
มาครับเพื่อนๆ ไปขึ้นกระเช้ากันแล้ว ตอนนี้ขอลงไปเที่ยวใต้ท้องทะเลกันดีกว่าครับ
Welcome to Japan Forest เป็นการศึกษาระบบนิเวศทางต้นไม้ อ่าคืออะไรเด็กดูอะไรกัน
เราเริ่มต้นจากการไปสำรวจป่าไม้ของญี่ปุ่นกันก่อนครับ ในโซนนี้บุ๊กว่าเขาตั้งใจจัดให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้กับระบบนิเวศครับ พอลงมาจากด้านบนแล้วก็จะลงมาสู่โลกของใต้ท้องทะเลครับ เริ่มต้นลงมาก็จะเจอน้องเพนกวินก่อน ที่น้องเพนกวินอยู่ที่บนน้ำแข็งนะครับ และตู้เนี่ยก็ยังลึกลงไปให้เราได้เห็นน้องว่ายน้ำอยู่ข้างล่างด้วยครับ จะเห็นว่าน้องมีพื้นที่ว่ายไปว่ายมาเต็มไปหมดเลย นี่ก็ปลาโลมาครับ ต่อมาตรงนี้คือไฮไลท์ของเรา นั่นคือปลาฉลามวาฬครับ โดยตู้ปลาของที่อควาเรียมเนี้ยค่อนข้างใหญ่เลยครับ ถ้ามองจากตึกข้างนอกเนี่ยตึกมันใหญ่มาก แสดงว่าตู้ปลาเนี่ยสูงหลายชั้นมากๆเลยครับ นี่ครับเราก็สามารถเห็นน้องปลาฉลามวาฬว่ายไปว่ายมา ได้จากมุมต่างๆนะครับของอควาเรียม ซึ่งไม่ว่าอยู่มุมไหนนะครับ ก็สามารถเห็นน้องปลาฉลามวาฬได้ชัดแน่นอนครับ เพราะว่าน้องเนี่ยว่ายไปทุกที่เลยครับ เพราะว่าตู้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ในวันที่บุ๊กไปนะครับ มีเด็กๆมาทัศนศึกษากันเยอะมากเลยครับ เขายังมีกิจกรรมให้เด็กๆนะครับได้ไปประทับตารูปปลากันด้วยน่ารักมากเลยทีเดียว บุ๊กว่าบุ๊กชอบคอนเซปต์เขานะครับที่เขาเอาตู้ปลาขนาดยักษ์ไว้ตรงกลาง ทำให้เราเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆเลย แต่พอเดินไปนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็มีปลาอื่นให้เราได้เรียนรู้มากมายเลยครับ นี่ก็มีแมงกะพรุนด้วย ลงมาก็เจอน้องอุ๋งอุ๋ง แล้วก็ยังมีห้องนะครับที่ให้เราดูด้วยว่าพี่ๆพนักงานนะครับเขาเลี้ยงน้องยังไงบ้าง ขึ้นมาก็เจอกับเพนกวินนะครับ เหมือนในเรื่องมาดากัสการ์เลยครับ
จ๋อม
พอออกจากโซนอควาเรียมมานะครับ ก็จะเจอกับ souvenir และก็ร้านไอศครีมครับ ซึ่งแปลกตามากๆ เป็นสีขาวกับสีน้ำเงินครับ เดี๋ยวมาลองชิมกัน นี่ครับได้มาแล้วมุกว่ารสชาติแปลกแต่อร่อยครับ อธิบายไม่ถูกต้องไปลองชิมกันเองครับ ใครมาต้องห้ามพลาดนะครับ มาครับเพื่อนๆไปสวนสนุกกัน
สวัสดีทุกคนวันนี้เรากำลังจะไป Universal Studio Japan กัน กำลังรอรถ เจ อาร์ เข้าไปที่ Universal City อัลกอริทึมชอบคนรอทุกคนนั่งรถไฟมาจากที่บ้าน แล้วก็เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถมาถึงที่สถานี Universal City Station ตอนนี้กำลังจะรอเข้า Universal นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพมุมสำคัญสำคัญเด็ดๆ แน่นอนว่ามุมถ่ายรูป มุมตรงไหนถ่ายรูปเก๋ๆ มีอะไรอร่อยบ้าง เดี๋ยวจะ capture มาฝากทุกคนจ้ะ อยู่ข้างใน Universal แล้วทุกคน ตอนนี้คือเพื่อนไปเดินซื้อของมาแล้ว ก็กำลังจะเดินไปหาเครื่องเล่นเล่นกัน แล้วก็มารีวิวว่าเครื่องเล่นไหนสนุกไม่สนุกบ้างเนาะ
ได้
เริ่มเลย คนเยอะมาก อยู่หน้า Hollywood Dream นะ รอ ร้อยสามสิบ นาที เข้ามาใน Hollywood Dream ทุกคน อันนี้ก็เป็น Single Rider นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไปซิงเกิลอะรอคิวนานมาก ไป
Hollywood Dream The Ride สนุกมากเลยครับ มีทั้งแบบปกติและก็แบบ backdrop ครับ
เล่น Hollywood Dream เสร็จแล้วรีวิวจ้ะป๊อป
โดนนั่งหน้าสุดเห็นทุกอย่างแบบอืม
กรีดแรงมากนี่แบบว่า
ตอนนี้คอแห้งมากเพราะคิดเสียงหาย
เดี๋ยวไปดูว่าเราเล่นเครื่องอะไรต่อไปแต่ Hollywood Dream สนุกมาก มีเพลงให้ฟังด้วย
ได้
ไอป๊อปนั่งหน้าสุด รีวิวครับ รีวิว รีวิวซิรีวิวมีเพลงบิ้วด้วย
นั่งสับผม
คนจากที่บอกว่าเช้าแดดแรง ตอนนี้มืดแล้วจ้ะ ฝนจะตกไหม ไปต่อคิวซื้อขนมกันก่อน เพราะว่าตอนนี้น้ำฝนได้หยดลงมาใส่หัวเราแล้วทุกคน เมื่อกี้หลบฝนไปหนึ่งโยทุกคน คือมันมืดมาก เลยแวะประสบอุทกภัยอยู่ ตอนนี้คือฝนมันพัดไปแล้วปะ let's go เดี๋ยวเหมือนเราเจอเพื่อนครับ สวัสดีครับผู้ประสบภัย เราเข้ามาอยู่ในโซนมินเนี่ยนแล้วจ้า ก็จะเจอมินเนี่ยนเยอะแยะไปหมดเลย ปานานาบาปาบานา โปเจโปจา ตอนนี้นะทุกคนคือเราเดินเข้ามาแล้ว แล้วก็เรารัดคิวเห็นไหมเห็นคิวที่ขดปะคือมันขดไม่ได้แค่ในนี้มันขดอยู่ข้างนอกด้วยเว้ยแต่ว่าเราอะมันไงเงินเราใช้เงินประมาณ สี่ห้าพันในการซื้อ Express มา พอเข้ามาเขาก็จะติดตั๋วทุกคนตั๋วแล้วก็ปริ้นมาก็ได้หรือเปิดจากโทรศัพท์ก็ได้ แต่ว่านี่แนะนำว่าปริ้นมาเพราะว่าจะไม่ต้องเปิดโทรศัพท์เผื่อเน็ตคิดเน็ตอะไรก็ปริ้นมาสะดวกดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามินเนี่ยนนะเครื่องเล่นเป็นยังไง
กำลังจะรอเล่นเดี๋ยวมารีวิวนะว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะแบบแบลแบลน่ารักเด็กเล่น
ไปเดี๋ยวไปเล่นกัน
ใน Minion Park นะครับมี Minion Mayhem แล้วก็มีเครื่องเล่นอื่นอีกมากมายเลยครับ
เล่นมินเนี่ยนเสร็จแล้วทุกคนมันเป็นเหมือนแบบหนัง แล้วก็ให้เรานั่งอยู่บนรถ แล้วมันก็จะขยับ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 เด็กๆน่าจะชอบแล้วนั่นคือรถขึ้นไปแล้วก็ ขยับอยู่กับที่แต่มันก็แบบมี motion นิดนึงไปขยับมาชนกับหลังอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดใครเป็นคนที่เป็นห่วง motion sickness อาจจะไม่ชอบแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบชอบดูพวกหนัง วี อาร์ อะไรเงี้ยน่าจะชอบเพราะว่าอันนี้แบบภาพสวยสนุกดีถึงแม้ว่าจะฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่ก็คิดว่าดูรู้เรื่อง นี่ทุกคนออกจากโซนมินเนี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สไปเดอร์แมนกันเพราะเราจะไปใช้ Express ที่เราซื้อมาที่สไปเดอร์แมนเย้เจอกัน ทุกคนตอนนี้มาอยู่นะสไปเดอร์แมนแล้วนะมาแล้วจ้าทุกคนบัตรเบงเหมือนเดิม ไม่เน้นรอคิวใช้ตังแก้ปัญหาทุกอย่างมาจ้ะไม่ต้องรอคิวแบบนี้ลัดไปเลยจ้ะ คนเยอะอยู่นะ
Spider-Man โฟร์ ดี สนุกมากนะครับ และเขากำลังจะปิดแล้วต้นปีหน้าอย่าลืมรีบไปนะครับ
ไม่มีบัตร Express แล้วอ่ะตอนนี้คือมารอต่อคิวมาดูจูจูสึไคเซน โฟร์ ดี แล้วคนเยอะมากเลยอ่ะ
ระหว่างรอไปแฮร์รี่พอตเตอร์
เพื่อนๆครับใครจะเข้าจูจุสึซื้อ Express มานะครับ ไม่งั้นรอนานมาก
ฮัลโหลทุกคนเพิ่งเล่นอีกเครื่องเล่น Halloween ชักกี้เสร็จแล้วก่อนเข้าอ่ะไอ้นี่ดูว่าเป็นเป็นทิวร้ายคือแบบเป็นรถไฟสรุปบ้านผีสิง แล้วมันผีแบบว่าแบบยี่สิบตัว วิ่งออกมาแบบวิ่งตุ้งแช่ตุ้งแช่แต่ว่าสนุกมากนะรอแบบไม่ถึงสิบนาทีแต่แบบ
สนุกแต่กี้แต่
สนุกแต่กรี๊ดแบบ แล้วก็คือวิ่งวิ่งให้ติดใจข้างหน้าไว้กูกลัว
หัวเราอะ
แล้วกรี๊ดดัง
คิดเยอะพูดจะวาย
ตลกมากคือแบบคือคนอื่นอ่ะเขาไม่ค่อยกรี๊ดกันแต่เรากรี๊ดคือแบบเราไม่ได้ expect ว่าจะเป็นบ้านผีสิงไง
คือกูเข้าใจว่าเออเป็นเป็นทางเดินระหว่างเราไปเล่นเครื่องเล่น
เออ เดินไปเรื่อยๆมึงจะผีผี เออแล้วก็ใครมาช่วง Halloween อ่ะภายในเดือนตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยรีบมานะเพราะว่ามันยังมีเครื่องเล่น Halloween หลายเครื่องเลยให้คนคนมาเล่นกันก็ใครอยากมากรี๊ดเนี่ยมาได้เลยเพราะว่านี่ว่าญี่ปุ่นอ่ะทำดีมากเนาะคือนางจริงจังกับอะไรแบบนี้อันนี้ชื่อเครื่องเล่นว่าอะไร
เออ ชักกี้
เครื่องเล่นชักกี้อยู่ข้างๆกับจูจูสึไคเซนใครรอจูจูสึแล้วรู้สึกว่ามันนานให้เดินมาชักกี้แล้วจะได้เล่นเลยโอเคเดี๋ยวเราไปแฮร์รี่พอตเตอร์กัน กำลังรอคิวเข้าไปเล่น Harry Potter Forbidden Journey นะทุกคน เราก็ใช้บัตร Express เหมือนเดิมรัดคิวกำลังเข้าไปในปราสาทฮอกวอตส์แหละ
Harry Potter Forbidden Journey ดีมากทุกคนดีแบบขออวยว่าแบบเป็นเครื่องเล่นที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่โคตรสนุกอ่ะปอลออาจจะไม่เหมาะคนที่เป็น motion sickness มาฮอกวอตส์อย่าลืมทานบัตเตอร์เบียร์นะครับ
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในโซนของ Nintendo แล้วนะ ตอนก่อนเข้ามาเขาจะมีตรวจตั๋วเนาะ มันจะมีแบบว่าให้จองในแอปกันเราอะซื้อมาแบบ Express คือใช้เงินแก้ปัญหามาแล้ว แล้วก็พนักงานน่ารักมาก Here we go Here we go ไปเข้าข้างในดีกว่า คน ใหญ่โตมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่กลางคืนของ Universal Studio ที่ญี่ปุ่น ซึ่งเขาจัดงาน Halloween ไม่ก็น่ากลัวมาก
จะมีตัวอะไรโผล่มาข้างๆกูตอนไหนก็ไม่รู้
มึงเนี่ยหลอกกันเอง ออกมาจากอะไรนะนี่คืออะไรซูซูอะไรนะ
ดอดอดอซากุเหรอ
ซาดุโกะ ซาดาโกะไร
สนุกมาก
คือรถไฟเหาะ
ใช่
รถไฟเหาะแบบหมุน
มันแล้วก็ไม่ไม่มีผีแบบ
ไม่มี ผีแต่หมุนหมุนแบบมึงหมุนมันก็ไม่ลุกใช่
jump scare อย่างนั้น แต่สนุกนะแต่สนุก
สนุกมาก
ใช่สนุกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก ทุกคนเพิ่งเล่นเครื่องเล่นที่ Universal เสร็จนะแบบว่ามาเล่นเครื่องเล่นที่นี่แบบแบบได้เล่นหลายเครื่องมากๆเลยวันนี้คือมากับเพื่อนด้วยแล้วก็ได้เล่นหลายเครื่องมากซื้อ Express สี่ มามี Minion Spider-Man Harry Potter แล้วก็เล่น Mario Kart
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บุ๊กจะมาบอกเทคนิควิธีการจองตั๋ว Universal Studio Japan นะครับหรือ USJ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยว Universal เนี่ยเพื่อนๆต้องมีอย่างแรกนะครับคือตั๋ว Park Ticket นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้ทุกเครื่องเล่นเลย แต่ว่ามันจะต้องรอคิว ซึ่งประเทศญี่ปุ่นนะครับคนไปเที่ยว Universal Studio เยอะมาก บุ๊กขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปต่อคิวเนี่ยอาจจะเก็บเครื่องเล่นเด็ดๆได้ไม่ครบนะครับบุ๊กก็เลยแนะนำอยากให้เพื่อนๆนะครับซื้อ Express Pass ซึ่งนะครับมีทั้งแบบ Express Pass สี่ กับ Express Pass เจ็ด ครับ โดย Express Pass สี่ กับ เจ็ด นะครับ โดยส่วนมากเนี่ยจะมีการพ่วงไปด้วยกับการเข้าโซน Nintendo ซึ่งจำเป็นมากๆนะซึ่งจำเป็นมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าโซน Nintendo World ครับ เพราะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อ Express Pass ไปเนี่ย เพื่อนๆต้องไปลุ้นหน้างานนะครับ หรือว่าต้องไปเช้ามากๆเลยถึงจะได้เข้า ซึ่งบอกว่านะครับคนไทยอย่างเราใช้เงินแก้ปัญหาซื้อตั๋ว Express Pass แล้วก็ระบุเวลาเข้าโซนเลยดีกว่าครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสงสัยใช่ไหมครับว่าเราสามารถระบุเวลาเข้าโซน Nintendo World หรือว่าวิธีการเข้าโซนอื่นๆในเวลาที่เราอยากจะเข้าได้ยังไง วันนี้บุ๊กมีวิธีมาบอกครับ วิธีการจองตั๋วเข้า Universal Studio นะครับมี สอง วิธีด้วยกัน หนึ่ง คือจองทาง Klook ครับบุ๊กว่าจองง่ายมากๆ โปรโมชั่นเขาเยอะมากนะครับบุ๊กว่าสิ่งที่ควรจองกับ Klook อันแรกเนี่ยคือบัตรเข้าไปจองกับ Klook ได้เลยครับเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งโปรลดราคาบ่อยมากๆ แต่ว่าส่วนของ Express Pass เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะจองเวลา หรือว่าอยากจะเข้าไปดูว่าเพื่อนๆจะได้เข้า โซนไหนเครื่องเล่นไหนในเวลาไหนนะครับ บุ๊กขอแนะนำให้เพื่อนๆไปจองกับทางเว็บไซต์ Official ของทาง Universal ถ้าเพื่อนๆเข้าไปทาง Official เว็บไซต์ของ USJ นะครับ เพื่อนๆกดตรงนี้และเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะเข้าไปเจอกับ Express Pass ทั้งแบบ สี่ กับแบบ เจ็ด หลายแบบมากๆนะครับ อย่างเช่นของบุ๊กบุ๊กเลือก Express Pass สี่ ของ Minion นะครับ พอกดเข้าไปอีกทีนึง เราใส่วันที่เข้าไปนะครับ เราจะเห็นเลยว่า Express Pass สี่ ในแบบที่เราเลือกเนี่ย มีเวลาสล็อตแบบไหนให้เราเลือกบ้างนะครับ คืออย่างเช่นสี่เครื่องเล่นเนี่ยเขาจะระบุมาให้เลยว่าเครื่องเล่นนี้จะได้เข้ากี่โมง ซึ่งเราก็จะมีสิทธิ์และในการที่จะไปเลือกว่าเราสะดวกจะเข้าแบบไหน ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ว่าเราอยากจะเข้าโซนนี้ในเวลากี่โมง โซนนี้จะร้อนไปไหมกับการเข้าในเวลานี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถออกแบบจัดสรรได้ในตามแบบที่ทาง USJ เขาได้จัดมาไว้ให้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไม่สามารถจองได้ผ่านทางเว็บของ USJ ทาง Klook ก็เป็นอีกทางเลือกนึงในการจองนะครับ แต่ข้อเสียคือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สามารถเลือกเวลาได้นะครับ ไปถึงหน้างานจะใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือเพื่อนๆสามารถปริ้นตั๋วไปก็ได้เช่นกันครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามกับวิธีการจองตั๋ว USJ ทั้งแบบ Park Entry กับแบบ Express Pass นะครับ สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวบุ๊กจะมาตอบให้ครับ
ถ้าเกิดใครมาซื้อของที่ Universal Studio Japan เนี่ย ก็อย่าลืมมาทำ tax refund นะ เพราะว่าเรา tax เราคืนได้ด้วย แต่วันนี้ Universal สนุกมาก สนุกมากจริงๆ เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่ทุ่มเลย คุ้มมาก ถ้าเกิดใครมาทันเดือนตุลาจะได้มางาน Halloween ด้วยนะ บ๊ายบาย